เรือนนี้เป็นสามลานฝรั่งเศสนะฮะ F.F.R นะฮะยี่ห้อ F.F.R ตาโลโก้จะเป็นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นครับผม ตู้ทรงขนมปังฮะหรือบางคนก็เรียกทรงรถถังครับน่าจะแปดเหลี่ยม สวยงามฮะ เดี๋ยวนี้พิเศษตรง 10 ค้อน 10 แส้นะฮะ10 ค้อน 10 แส้แล้วก็เลือกได้ 4 เพลง ครับนี่แส้10 ค้อน 10 แส้ครับผม แล้วก็สลักเลือกเพลงอยู่เงี้ยนะฮะ อันนี้มันผลักไปด้านนอกสุดนะฮะมันจะผลักได้ 3 2 1ครับ 2 3 4 มี 4 เพลงนะฮะ ครับลองมาฟังเพลง1 ใน 4 เพลงนะฮะลองมาครับผม จะตีเป็นท่อนนะฮะ1ท่อน2ท่อนอย่างเงี้ยพอครึ่งชั่วโมงก็ตี2ท่อนเหมือนกัน ครับแล้วเดี๋ยวพอครบชั่วโมงตี4ท่อนแล้วก็ตีบอกจำนวนชั่วโมงอย่างนี้เราจะตี5ทีเหมือนกัน ครับผม ครับผม ครบชั่วโมงแล้วก็ตี4ท่อนแล้วก็ตี5ทีบอก5 โมงเย็นฮะ สลักเลื่อนจะอยู่ตรงนี้นะฮะครับอันนี้ผลักไปนอกสุด นี่เพลงที่4 3 2 1นะฮะจะมีทั้งหมด4เพลง ครับผมสวยงามฮะ10 ค้อน 10 แส้ ครับ ฝรั่งเศส F.F.R.